เบื้องลึกพลังประชารัฐพ่ายยับเพราะใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้ควันหลงเลือกตั้งซ่อมชุมพรเขต1และสงขลาเขต6ยังคงคุกรุ่นหลายคนเกิดความสงสัยพลังประชารัฐพ่ายแพ้ทั้งสองจังหวัด จังหวัดชุมพรยังไม่เท่าไหร่แต่เป็นไปได้อย่างไรที่จังหวัดสงขลาจะพ่ายแพ้เพราะนายอนุกุลพฤกษานุศักดิ์เรียกได้ว่าดีกรีไม่ธรรมดาเป็นบุตรชายนายอนันต์พฤกษานุศักดิ์นักธุรกิจชื่อดังและอดีตนายกเทศบาลเมืองสะเดาจังหวัดสงขลาตระกูลนี้บารมีแน่นไม่แพ้ตระกูลขาวทองแม่ทัพภาคใต้คนใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์หนึ่งเหตุผลที่ถูกพูดถึงอย่างหนาหูคงหนีไม่พ้นช็อตเด็ดปราศัยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐซึ่งให้ประชาชนเลือกคนชาติตระกูลดีและมีตังจากโพลพลังประชารัฐเคยนำมาในระดับแค่ปริ่มน้ำกลับลดลงทันที 8% และอีกเหตุผลหนึ่งลึกๆที่เป็นตัวแปรสำคัญทำให้พลังประชารัฐพ่ายแพ้ที่แหล่งข่าวระดับสูงได้เปิดเผยให้เหยี่ยวข่าววงในฟังเนื่องจากเที่ยวนี้ผู้รับผิดชอบการเลือกตั้งซ่อมมีอยู่ด้วยกัน2คนนอกจากนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการเลือกตั้งซ่อมยังมีนายอนุมัติอามัดที่ยอมทิ้งเก้าอี้สวมาเป็นแม่ทัพปักใต้ในค่ายบิ๊กป้อมโดยนายอนุมัติเป็นหนึ่งในเจ้าพ่อพลังงานในเครืออาดามี่มีฐานคะแนนมากในพื้นที่จังหวัดสงขลารวมถึงยังเป็นผู้นำด้านศาสนามีตำแหน่งเป็นถึงที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีดูยังไงฐานเสียงจังหวัดสงขลาของพลังประชารัฐก็เรียกได้ว่าแน่นมากน่าจะกินนิ่มๆแต่สุดท้ายกลับไม่ใช่อย่างที่คิดกันไว้เมื่อมีการเทคะแนนในช่วงหัวโค้งสุดท้ายของกลุ่มหัวคะแนนแหล่งข่าวระดับสูงได้เปิดเผยถึงเหตุการณ์ในคืนก่อนเลือกตั้งมีการนัดเจรจากันของกลุ่มผู้รับผิดชอบที่คลองหอยโข่งซึ่งผู้เจรจายืนยันว่ามี 3,000 คะแนนอยู่ในมือแต่ไม่ได้รับการตอบสนองจะด้วยเหตุผลเชื่อว่าคะแนนนำมาอยู่แล้วจะต้องลงทุนเพิ่มทำไมทำให้คะแนนของอีกฝ่ายชนะไปกลับถึง 6,000 คะแนนจึงทำให้พลังประชารัฐต้องพ่ายแพ้ด้วยการสู้รบในยุทธศาสตร์ 1,000 ต่อ 2,000 ในที่สุดเหยี่ยวข่าววงในรายงาน